ชัยเนี่ย
แย่เล่นกับไป
ถูกดำเนินคดีก็คือฉ้อโกงประชาชนยักยอกเงินสหกรณ์คลองจันทน์
อืมอืม อืม
ระดมเงินเข้าสหกรณ์มาแล้วผ่องถ่ายออกไป
ไปดูหนัง
ไปเล่นเกมด้วย
เข้าไปตรวจสอบพบว่า 350 ล้านนะครับ
ยาเล่นไม่เป็น
350 ล้านในช่วง 1 มิถุนา 53 ถึง
นี่
14 มีนา
จะเพิ่งหลับ
56 ถูกผ่องถ่ายออกไป เข้าบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าภกามาศ
เอา
เป็นบัญชีส่วนตัวและบัญชีบริษัทของผู้หญิงคนนี้
ซ้ายด้วย
350 ล้านหลายครั้ง
ค่ะ
อืม
จากนั้นผู้หญิงคนนี้ถอนเงินสดเอาไปให้กับนายธน
ถามได้ย่าไปเปล่า
แล้วนายคนนี้เป็นคนเอาไปซื้อแร่ลาพิสลาซูลี่เนี่ย
ถามย่าไปเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เก็บใส่ตู้คอนเทนเนอร์7ตู้คอนเทนเนอร์
ถามแล้ว ย่าไปเปล่า
ฮะ
285,000 กิโลกรัม
ไปซีเค
นี่เป็นที่มาที่ใช้อำนาจตามกฎหมายฟอกเงินอายัดเอาไว้เพราะเข้าข่าย
ถามบอกย่าไปซีเคไปดูหนัง
แย่ไปซีเคได้ไหม
เป็นการฟอกเงิน
อายัดเสร็จแล้วตามกฎหมายแล้วเอา
เออไปดูหนัง
แร่ไปทำอะไรได้บ้าง
ไปดูหนังไปดูการ์ตูน
ล่าสุดก็ต้องไปฟ้องศาลให้ศาลสั่งให้ตกเป็นของแผ่นดินสหกรณ์
ไปดูหนังดีกว่า
เหรอ
คลองจันทน์ล่าสุดได้ไปใช้สิทธิ์แล้ว
ชอบดูหนัง
ดูหนัง
ว่า ขอให้ทรัพย์นี้กลับคืนสู่สหกรณ์
ยายไม่เอา
ไม่ดูการ์ตูนเหรอ
ก็จะ
ค่ะ
ไม่ไปดูหนังจอใหญ่
เอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะซื้อไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อดูหนังก็ใหญ่
ก็เอาไปขายในตลาดส่วนในตลาดเขาก็ไปทำเครื่องอัญมณีมั้ง
ย่าไปเปล่า ถามย่าได้ไปเปล่า
ขาย 42 ล้านนะคุณอัญชลี
ย่าไปไหม
ค่ะค่ะ
อ้าวย่า
อ้าว
ได้แล้วพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าค่ะช่วงหน้าจริงๆมีข่าวสำคัญมีความเคลื่อนไหวเพราะว่าหลังจากที่มีการกกตรับรองสสเขตและบัญชีรายชื่อแล้ว
ต้องไปสิ ไม่ไปได้ยังไงใครจะอยู่ ใครจะอยู่คู่กับย่าล่ะ เอ อย่าต้องไปด้วยไม่เคยดูย่า
เขาก็ต้องไปรายงานตัวกันแหมทุกคนไม่ช้าหรอกค่ะรีบไปแต่คนที่ไปและมีสีสันอย่างไร
โอเค หอมแก้มย่าก่อนเลย
วันนี้สีสันที่ของการ
หอม
หอมบอแล้ว
รายงานตัวนั้นเนี่ยสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจมากข่าวทั้งหมดที่เราจะเล่าไปสู่ข้างหน้าเนี่ยช่วงหน้าเนี่ยข่าว
อืม อืม